สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง 16 มม ภาคสดๆเรื่องใจแก้ว ก็เป็นหนังมิตรชัยบัญชาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันหาดูหนังเต็มๆเรื่องไม่ได้นะครับ ก็เหลือแต่ใบปิดหนังเรื่องย่อหนังแล้วก็ภาพนิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ ส่วนที่เหลือเป็นฟิล์มนั้นก็เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างนะครับ ลองดูพร้อมๆกันครับ วันนี้มาดูหนังตัวอย่างเรื่องใจแก้วครับ จากฟิล์มซึ่งเกือบจะเสียแล้วนะครับ คุณโสภาสถาพรครับกับคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ นี่คนร้ายจะปล้ำคุณโสภานะครับ เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2511 นะครับ ตัวหลักก็เป็นมิตรกับพิสมัยนะครับ แต่เป็น ดูตามทรงเรื่องแล้วเล่นเป็นชั้นพ่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีพิสมัยแก่ด้วยนะครับ นี่มิตรชัยบัญชากับพิสมัยวิไลศักดิ์ครับ สมัยนั้นก็เป็นหนัง 16 มม ที่ต้องฉายแล้วก็พากย์กันสดๆนะครับ คุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ กำลังจะปล้ำคุณพิสมัยแล้วล่ะครับ ฉากนี้ก็คุณพิสมัยวิไลศักดิ์กับโสภาสถาพรนะครับ เมื่อปีที่แล้วตอนที่พวกเราไปหาฟิล์มที่ยโสธรนะครับ ก็เจอกับอันนี้คุณวิเชียรนิลการนนท์นะครับ อยู่ขวานะครับ คุณวรรณาแสงจันทิพย์อยู่ซ้ายนะครับ ไปหาฟิล์มที่ยโสธรก็ไปเจอนักพากย์หนังเขาเรียกว่าเป็นหนังแลกข้าวในสมัยก่อนนะครับ บอกว่าเคยฉายแล้วก็เคยพากย์เรื่องใจแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวส่วนฉากนี้น่าจะเป็นฉากในชั้นพ่อแล้วนะครับ มิตรชัยบัญชากำลังจะทำร้ายคุณวิเชียรนิลการนนท์นะครับ สงสัยจะมาจีบคุณโสภาสถาพร ซึ่งน่าจะเป็นลูกแล้วครับ นี่คุณชุมพรเทพิทักษ์กับคุณพิสมัยวิไลศักดิ์นะครับ เรื่องฟิล์มเมื่อสักครู่พอเราไปเจอเขาบอกเขาพากย์เขาจำได้ แล้วเขาบอกว่าฟิล์มอยู่ที่คนคนหนึ่ง เราก็เอาที่อยู่ไปนะครับ แล้วก็ขับรถตามไป แต่ปรากฏว่าไปถึงลูกหลานเขาบอกว่า สมัยแต่ก่อนพ่อเคยฉายหนังจริง แล้วก็มีฟิล์มหนังเรื่องใจแก้ว เรื่องนี้แหละครับอยู่จริงนะครับ แต่ว่าพอตอนเลิกฉายก็มีการปลูกสร้างบ้านใหม่ แล้วก็มีการ ให้ฟิล์มกับคนที่รู้จักกันไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าฟิล์มยังไปอยู่ที่ไหน ก็ตามสืบต่ออีกไม่ได้นะครับ เราก็เลยไม่ได้หนังเรื่องใจแก้วนี้มาดูนะครับ ก็เหลือเพียงหนังตัวอย่างนะครับ ที่ได้มาจากแหล่งอื่นนะครับ สภาพฟิล์มก็อย่างที่เห็นแล้วครับ เริ่มอับชื้นแล้วก็เริ่มกรอบนะครับ เห็นไหมครับ มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ภาพนี้คุณแก่นใจมีนักกนิษฐ์นะครับ ยืนอยู่ข้างหน้านะครับกำลังจะให้คุณพิสมัยทำอะไรนะครับ แล้วก็ คุณพิสมัยแทงเลยนะครับ เห็นไหมครับ คุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ โสภาสถาพรส่วนซ้ายมือยังดูไม่ออกนะครับ ใครนะครับ อาจจะเป็นตัวประกอบนะครับ นี่ย้อนกลับมาที่ฉากเดิมนะครับ ที่สมัยยังเป็นหนุ่มสาวของมิตรพิสมัยนะครับ นี่โสภาวิ่งมาหาพิสมัยก็เจอคุณชุมพรเทพิทักษ์ คุณชุมพรที่พ่อคุณสอนรามเทพิทักษ์นะครับ นี่คุณพิสมัยย้อนกลับมาที่เดิมอีกแล้วครับ กลับมาที่คุณพิสมัยกับคุณแก่นใจมีนักกนิษฐ์ครับ นี่เป็นฟิล์มคนละยี่ห้อกับฟิล์มหลายเรื่องนะครับปกติฟิล์มหนังถ้าเป็นฟิล์มเกรด A จะต้องอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับอายุฟิล์มขนาด53ปีขนาดนี้สียังเป็นธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อนี้แหละครับสีจะซีดเร็วนะครับแล้วก็เสียหายเร็วคุณสมควรกระจ่างศาสตร์ครับวิ่งมานะครับโอ้ย นะครับเป็นหนังที่จะต้องพากกันนะครับสมัยก่อน พวกเราก็ตามหาฟิล์มหนัง16 มม.แบบนี้แหละครับไม่รู้ว่าจะเจออีก กี่มากน้อยนะครับเพราะว่าแหล่งข่าวมันหมดลงไปเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่ที่จะเจอตอนนี้ก็คือ ฟิล์มหนัง16 มม.จำพวกนี้จะไปอยู่กับหนังที่เขาฉายแลกข้าว หรือคล้ายๆหนังขายยาแหละครับแต่ว่าไม่ได้ขายยานะครับเป็นหนังที่เวลาเขาไปฉายนี่เขาฉายให้ดูฟรีนะครับแล้วก็ชาวบ้านจะต้องเอา ข้าวเปลือกมาเทใส่ให้นะครับ ตอนเช้าเขาก็จะเอาข้าวเปลือกไปขายก็คือว่าชาวบ้านไม่ต้องใช้เงินสดในการซื้อตั๋ว แต่ว่าเอา ข้าวสาร มาแลกเอา แล้วก็ดูหนังนะครับ นี่คุณพิสมัยนะครับตอนช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายตัวอย่างนะครับ คงจะเป็นหนังชีวิตรันทดน่าดูนะครับเรื่องใจแก้วนะครับ ก็เสียดายนะครับที่ว่าฟิล์มอยู่กับหนังแลกข้าวเจ้าหนึ่งแล้วก็ ให้ใครไปก็ยังไม่รู้นะครับเราตามสืบไม่ได้นะครับอยู่ในท้องที่ยโสธรนะครับ ถ้าได้ก็คงจะได้ดูกันนะครับ ก็หมดตัวอย่างเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ